แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซาไทยซ่าทั่วไทยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปทำความรู้จักกับซาฟารีแห่งใหม่ที่เมืองไทยอยู่ที่กุยบุรีนี่เองค่ะ
แซ่บพาซ่า อืม
รวมถึงไปดูนาข้าวสีชมพูแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวเลยจะเป็นที่ไหนรอติดตามนะคะ
เฮ้ย ใช่แล้วล่ะครับส่วนวันนี้ฮะใครที่อยากได้ผ้าปูที่นอน1แถม1ในราคา 1,000 นิดๆโปรจากวาเนซ่าวันนี้รอช็อปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้ต้องถามคุณป๊อปปี้นิดนึง
จ๋า
สัปดาห์หน้ากินเจแล้วกินเจไหมคะ
ผมกินครบ10วันเต็มแต่ไม่รวมล้างท้อง
โอ้นับถือ
คือจับเอาให้เต็มๆเลยปีนี้เพราะของดีเขาเยอะ
นี่ ใช่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะก็กินเจเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะชวนไปงานนี้เลยค่ะที่เขารวบรวมเอาอาหารเจทั่วทิศนะคะทั้งคาวทั้งหวานน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะจะเป็นงานอะไรไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ยกทัพอาหารเจเตรียมพร้อมกับเทศกาลกินเจ ปีนี้ต้องมาที่งาน The Mall Lifestore 25th Legendary J-FEST เจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทย จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 10 ตุลาคมนี้ ที่จะมาเปิดจักรวาลอาหารเจสุดยิ่งใหญ่ รวบรวมสุดยอดเมนูอาหารเจหลากหลายสไตล์ จัดเต็มกว่า 300 ร้านค้า และอีกกว่า 2,500 เมนู ทั้งอาหารเจต้นตำรับระดับตำนาน อาหารเจที่ทันสมัย หรือจะเป็นอาหารคลีนเพื่อสาย healthy รวมถึงประสบการณ์อาหาร และวัตถุดิบเจระดับตำนาน ที่คัดสรรมาอย่างดี และจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณป้อมผู้บริหาร The Mall Group ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ป้อม
ะ
ะ สวัสดีค่ะค่ะ
พี่ป้อมคะคอนเซปต์ของงานปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับงานปีนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์เราเนี่ยนะคะ ก็ต้องทำให้มันดูยิ่งใหญ่
อืม
เพราะว่า The Mall Lifestore นะคะ Legendary J-FEST เจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยเนี่ยนะคะ
โอ้
ครับ
เราจัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 25 แล้วนะคะ
โห
ก็คือเราเนี่ยนะคะเป็นต้นตำรับในการจัดเทศกาลอาหารเจที่ยิ่งใหญ่นะคะมาทุกๆปี
ครับ
ดังนั้นปีนี้เราก็เลยจะมาในคอนเซปต์ J Food Universe จักรวาลอาหารบุญหนุนนำพลังสุขค่ะค่ะ
โอ้โหยิ่งใหญ่แน่นอน
จัดเต็มไฮไลท์ในงานมีอะไรบ้างครับ
ยิ่งใหญ่แน่นอนใช่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับปีนี้ไฮไลท์ในงานนะคะที่เราจะจัดนะคะก็ The Mall นะคะก็จะตอกย้ำในเรื่องของที่ทุกๆคนนะคะ
ครับ
จะมาร่วมงานแล้วรู้สึกว่าได้ทั้งบุญแล้วก็อิ่มทั้งใจด้วยนะคะ
อืม นี่
เราก็จะเริ่มต้นด้วยสุดพิเศษนะคะกับ กิจกรรมนะคะพิธีนะคะไหว้นะคะสักการะนะคะ
อืม
อ๋อ
โดยนำโดยอาจารย์คทาชิน
ค่ะ
อ้อ
บัญชรนะคะก็จะเปิด
ครับ
ปีงานเปิดครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะโดยอาจารย์คทานะคะ
อืม
นี่
ไฮไลท์ที่2นะคะเราก็จะทำในส่วนของรังสรรค์เมนู
ครับ
อื
อืม
นะคะ
ม
ที่เป็นเมนูข้าวผัดนะคะข้าวผัดเจ
โอ้
8เซียนมหากุศล
โอ
ค่ะ
นะคะ
้
เราได้รังสรรค์นะคะ ข้าวผัดนะคะโดยที่เราร่วมมือกับทางโรงเรียนศิลปศาสตร์อาหาร
ครับ
อืม
ไทยนะคะ หม่อมหลวง พวงทินกรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในการที่จะทำข้าวผัดขนาดยักษ์นะคะ
อืม
กระทะเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 2.4 เมตรนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการนำข้าวผัดนี้แจกจ่าย
โอ้โฮ
เออ
ค่ะ
ให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานด้วยนะคะแล้วก็ไฮไลท์ที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการนำประสบการณ์นะคะทานอาหารเจในรูปแบบใหม่
นี่ อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
โดยเป็นครั้งแรกที่เราจับมือกับ Uncle Lee Farm นะคะ
อื
ครับ
ทำโอมากาเห็ดนะคะ
ม โอมากาเฮด
อืม เป็นเห็ดเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นเห็ดค่ะเพราะว่าอาหาร
ว้าว
อ๋อ
เจนะคะเราก็ต้องมาเป็นเห็ดค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะกินอาหารตามใจเชฟนะคะพบกับคอร์สโอมากาเห็ดนะคะเจ 7 เมนูได้ที่สาขาบางกะปินะคะ
นี่ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะคะ
ผม
นี่
แล้วก็ส่วนที่2นะคะเสริมสร้างการเรียนรู้นะคะแล้วก็เกษตรท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเราจะทำกับกระท่อมเห็ดไซ
นี่ ครับ
โอ
น้อยนะคะเราจะจัดงานอยู่ที่บางแค
้
สาขานี้นะคะความพิเศษเนี่ยเราก็คือจะทำตั้งแต่การที่เราได้เอานะคะ ก้อนเห็ดนะ
ครับ
ค่ะ
คะมาโชว์แล้วก็ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยได้มีโอกาสได้เก็บเห็ดแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ว่าการที่เห็ดเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ออกมานะคะแล้วก็ไปจนกระทั่งมาทำเป็นอาหารเนี่ย
อืม ค่ะ
เออ
เป็นยังไงนะคะเราก็จะเอามาโชว์ที่งานด้วยค่ะ
นี่
ค่ะ
ใช้คำว่าวันเนี้ยรวบรวมอาหารมาให้เราได้ดูแค่เบื้องต้นเท่านั้น
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
แต่เราเข้าเลยดีกว่าครับว่า
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
เริ่มต้น แนะนำเราหน่อย
ค่ะ
ได้เลยค่ะก็
ถ้าไปที่งาน
ยินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าทาง The Mall Lifestore นะคะเราก็จะจัดเป็นงาน2ช่วงด้วย 2เขาเรียกว่า2คอนเซปต์นะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คอนเซปต์แรกก่อนนะคะอย่างที่บอกนะคะเราเป็นแบบว่า J Food Universe นะคะ
อืม
เราก็ได้รวบรวมอาหารนะคะจากทั่วทิศอย่างที่บอกนะคะ มาตั้งแต่ระดับตำนานนะ
อืม
ตำนานค่ะ
คะที่ เรื่องชื่อนะคะในที่ทุกคนต้องกินตั้งแต่แบบ 90 ปี100ปีนะคะเป็น
พี่ป๊อปยกตัวอย่างที่เอามาวัน
อืม
ได้เลยนะคะ
นี้ได้ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
เออ
เราเริ่มที่ผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ
ครับ
มาจากภัตตาคารตั้งใจอยู่ที่
อ๋อ
นี่
เยาวราชนะคะ
ยาวนานมาแล้ว
เออ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ครับผม
นี่
แล้วก็ต่อด้วยจับฉ่ายนะคะต้มจับฉ่ายนี่เอามาจากครัวเจ๊ง้อนะคะ
เฮ้ย โอ้โ
โอ้โฮ
สาขาถนน
ฮ
ใครไม่ง้อครัวเจ๊ง้อ
นราธิวาส
นี
ใช่แล้วค่ะนะคะ
่
ต่อครับ
ราดหน้าเห็ดหอมเจนะคะ
โอ
ครับ
อันนี้จาก้ร้านราดหน้าเห็ดราดหน้าผักนะคะสูตร 40 ปี
ค่ะ
อื้อฮือ
ค่ะ
ที่มาจากศาลเจ้าพ่อเสือนะคะแล้วก็ได้มิชลิ
การันตี ครับ
อืม
นนะคะ2ปีซ้อนนะ
โอ้โ
ของ
คะ
ฮน่าทาน
แท้อันนี้
ใช่แล้วค่ะ
มาก
ต่อด้วยนะคะหมูคลุกโคลนนะคะเรือนแม่หลุยนะคะอันนี้มาจากเกษตร
เฮ้ย ครับ
นี่
โปรตีนเกษตรนะค
ขออนุญาตชิ
อืม
ะเห็นน้องฝน
ม
ย้ำเลยนะว่าทั้งหมดนี่คืออาหารเจ
มี ชิมอยู่
หอ
นะ
ใช่อาหารเจค่ะแล้วก็ทำ
มมาก
เออ
รูปแบบ texture อะไรต่างๆเนี่ยให้เหมือนกับ
อื้อฮือ
อาหารปกติเลยนะคะเพียงแต่ว่าทำจากพวกโปรตีนเกษตรบ้างนะคะแล้วก็
อืม
plant-based ต่างๆนะคะแล้วก็ต่อเป็นไงบ้างคะ
พี่ฝนเล่าให้ฟังได้ไหมว่ารสชาติเป็นไงอะครับ
อร่อยค่ะตัวซอสที่มันเคลือบอยู่อะค่ะคือมันพูดจริงค่ะเหมือนหมูจริงๆ
เออ
อ๋อ <chuckles>
แต่ว่ารสชาติที่กัดเข้าไปอาโอเคโปรตีนเกษตรแต่เป็น่การกินเจที่อร่อย
นี นี่ครับผมถัดมาเลยนี่ลาบเจ
ค่ะโอ้โฮก็อยากจะเชิญชวน ค่ะลาบเจนะคะจากร้านใบผักนะคะของจากนนทบุรีเลย
อ
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะมีรสจัดจ้านนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่คิดว่ากินอาหารเจแล้วจะไม่อร่อยไม่จริงเลยนะคะเราต้องบอกว่าอาหารเจทุกวันนี้นะคะทำให้เหมือนรสปกติมากนะคะ
า อืม ค่ะ อาเพราะฉะนั้นคนกินเจจะมีความสุข
ใช่ค่ะ
ในทุกๆมื้อ
ใช่ค่ะ
สุขใจแล้วก็
ก็อย่างที่บอกค่ะถ้ามาที่
อิ่มท้อง
The Mall Lifestore นะคะคุณก็จะได้ทั้งอาหารที่มาทั้งแบบสายแบบ
ค่ะ
traditional คืออาหาร
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่
ดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมแล้วก็มีอาหาร modern ด้วย
อร่อยไหมคุณ
ทีนี้ก่อนที่จะไปที่อาหาร modern
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ผม
เรายังมีนะคะน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะคะจากร้าน้น้ำเต้าหู้ที่เป็นร้านดัง
โอ
เออ
ค่ะ
ที่เยาวราชด้วยนะคะ
โอ้โฮ
น่ากินมากเลยค่ะ
ของดีทั้งนั้นเลยอะ
ค่ะ
ปาท่องโก๋ตัวเบ้อเริ่ม
ค่ะ
ใช่ครับผม
สำหรับสายที่รักสุขภาพค่ะ
ค่ะ
ครับ
เราไม่ลืมคุณแน่นอนค่ะในช่วงของเทศกาลอาหารเจนะคะ
นี่ ครับผม
อืม
เราก็มาต่อด้วยนะคะครัวซองรากบัวและซอสทรัฟเฟิลนะคะจากร้านคมเข้มนะคะแล้วก็มาที่ข้าวยำเห็ด
ว้า ว ค่ะ
ครับ
นะคะ7อย่างนะคะอันนี้ก็จาก
อืม
ครัวนะคะฟาร์มอังเคิลลีนะคะจากเป็นยำที่เป็นรสของภาคใต้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ละมุนอร่อย
ผัด
เหมือน
เลย
กะเพราค่ะ
ข้าวยำอืม
ผัดกะเพราหมูสับเจ
ครับ
โอ้โ
นะคะ
โอ้โฮ
ฮ
อันนี้ก็อร่อยมากๆ
ของดี
ค่ะ
นะคะใช่ของดีค่ะนะคะพิซซ่านะคะอันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะเพราะว่าชีสนะคะเขาทำจากถั่วเหลือง
เหมือนกันพิซซาด้วยถูกไหมครับ ยังไงครับ
ว้าว
ก็บอกว่ามีความใกล้เคียงกับชีสปกติ
นี
ชีสทำจากถั่วเห่ลืองอ้าวต้องไปลองทานในงาน
มากๆนะคะใช่ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
ถัด
ค่ะ
ขึ้นมาที่ทางนี้
มาเลยครับ
มาเลยค่ะ
บ้างค่ะ
ซูเดิลนะคะโบโลนี่นะคะก็
ครับ
ค่ะ
เป็นจากร้าน White Coffee นะคะจะเป็นใช่มาจากเส้นซูกินี่นะคะทำเป็นสปาเกตตี้อร่อย
เส้นซูกินีใช่ไหมคะ อืม
มีแต่
มาก
ว้
ของน่ากินทั้งนั้น
นะคะ
าว
เลยแต่กลับมาที่ Back to basic บ้างเต้าหู้ทอดอื้อฮืออยากทาน
ถูกค่ะ เต้าหู้ทอดนะคะแน่นอนค่ะอันนี้เป็นไฮไลท์อีกเช่นกันเพราะว่าเป็นเต้าหู้ทอดจากคลองแงะนะคะจังหวัด
ค่ะ โอ
อืม
สง้ขลา
ค่ะ
โอ้โฮ
นะคะเราเอามาเลยตรงนี้
แล้วก็ซาลาเปาเจ
ซาลาเปาเจ๊โสยนะคะอันนี้มี
ครับ
อ๋อ
ไส้หลากหลายนะคะ8 ไส้เลยนะคะไม่ว่าจะ
ค่ะ
นี่
เป็นถั่วดำถั่วเขียวถั่วแดงนะคะ
อ๋อ
ไส้ผักก็มีอยู่ที่งานเราหมด
มีให้ลองทุกไส้
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาที่ตำนานกันบ้างดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะทีนี้พอเรามาถึงนะคะว่านอกจากในงานนี้นะคะที่เป็นเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยแล้วนะคะที่จัดที่เดอะมอลล์ทุกสาขาเราก็ยังมีในส่วนของกูเม่มาร์เก็ตและก็กูเม่อี
โอ้โฮ ครับ อืม
อ
สนะคะที่จะ
ครับ
า
มาจัดเป็น The Legend นะคะเราก็
ค่ะ
อืม
นำในศูนย์การค้าเราก็มีในกูเม่อีสเรามีอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเริ่มต้นเลยนะคะก็เป็น
อาหารส่วนนี้มาเพียบเลย เริ่มไปเลยครับ
จุ๋ยกล้วยนะคะแล้วก็เป็นตัวของ
ครับ ข้าวต้มแปลงนามหรือเปล่าครับเนี่ย
ผัด ข้าวต้มมาจากข้าวต้มแปลงนามนะคะ
ผัดผัก
อืม
ผัดผักใช่ค่ะเราใช้น้ำมันเม็ดคาเมเลียในการที่จะผสมโดยเฉพาะไส้ของจุ๋ยกล้วยเนี่ย
อะไรอย่างนั้นไหมคะ อา ค่ะ
เออ
เราใช้น้ำมันเมล็ดคาเมเลียนะคะ
ซึ่งมีขายน้ำมันเป็นขวดด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะอยู่ในกูเม่มาร์เก็ตนะคะ
สามารถเลือกซื้อได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เหรอคะ
แล้วก็ต่อด้วยนะคะกระเพาะปลาเจ๊เองค่ะ
กระเพาะปลาอุ
นี่เป็นเจ๊
นะคะ
๊ย
ด้วยนะน่ากินจริงๆ
ใช่ค่ะ มาสุดยอดของเจนีเผือกหิมะ
เผือก
นี
ที่ทุกคน่ต้องห้ามพลาดที่เสา
หิมะ
อืม
ชิงช้านะคะ
กินร้อนๆแต่
ค่ะ
ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะแล้วก็ต้นกล้าฟ้าใส
ชื่อหิมะ อืม
อื
นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวของข้าวยำ
ม ข้าวย
นี่
นะคะที่มีความอร่อย
ำ
ครับ
นะคะของเจแล้วก็ต่อด้วยตะละลักที่เป็น
หม่าล่า
หม่าล่านะคะ
อ๋อนี่ใครอยาก
อุ๊ย นี่ไงล่ะ
วัยรุ่นมากใช่ค่ะนะคะแล้วก็แก้มใสซาลาเปานะคะ
ได้หม่าล่ามี นี่ ครับผมถัดมาที่ทิพย์สมัยบ้าง
มานี่เป็นไฮไลท์เลยนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็จะเป็นในส่วนของพิสมัยนะ
อ
อืม
คะก็เป็นืผัดไทยนะคะที่เป็นไฮไลท์ที่ทำเฉพาะที่สาขาพารากอน
ม
นี่
นะคะใช่ค่ะ
เท่านั้น ต้องไปพารา
ผัดไทยเจ
ผัดไทย
กอน
สยามรอยัลเส้นหมี่ฮ่องกงนะ
โอ
ว้าว
คะที่พารากอนค่ะ
้
ครับผม
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเป็นที่เจ๊ทิพย์นะคะเต้าหู้สามย่านที่ทุกคนรู้จักเป็น
นี่เลยเจ๊ทิพย์ อืม
นี
อย่างดีนะคะก็ทำเป็นเจนะคะ
ครั่บ
ค่ะ
แล้วก็มาต่อท้ายด้วย
นี่เลยฮะอาม่า
นะคะ อาม่าค่ะ
อาม้านะฮะอาม้าเบเกอ
ค่ะอาม่า
ขนม
รี่
ใช่ที่ทุกคนนะคะต้องซื้อกลับบ้านไปทานในช่วงของเทศกาลอาหารเจเพราะว่าท่าน
ค่ะ
มาก็อาจจะไม่ได้ทาน
ถูก
นี่
นะคะ
ต้องฮะรวมถึง
แล้วทีนี้เรื่องวัตถุดิบในการทำอาหารเจใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังมีวัตถุดิบนะคะที่ทางกูเม่มาร์เก็ตนะคะได้จัดสรรเป็นวัตถุดิบอาหารเจนะคะที่เป็นแบบพรีเมียมสุดๆนะคะมาสำหรับคนที่จะต้องการประกอบอาหารเองทำเจเอง
อืม อาหารเอง
พี่ป้อมผมเชื่อเลยว่ามีของดีเยอะมากแต่อยากทราบเลยว่างานเนี่ยจัดวันไหนถึงวันไหนและจัดที่ไหนบ้างครับพี่ป้อม
นะคะเราก็ยังมี ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วก็จัดที่ The Mall Lifestore ทุกสาขานะคะแล้วก็ที่
ทั่วประเทศเลย
The Mall โคราชนะคะแล้วก็กูเม่มาร์เก็ตแล้วก็กูเม่อีทนะคะอยากจะบอกว่าของวัตถุดิบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้นะคะ
อืม อืมเห็ดเอย
จาก โพธารามนะคะ
อืม
ของดีทั้งนั้นเลย
แล้วก็ใช่ค่ะจากนครปฐมนะคะเต้าหู้ดำอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เห็ดต่างๆนะคะของพรีเมียมสามารถมาซื้อได้ที่กูเม่มาร์เก็ตค่ะ
อะ ไปช็อปกันได้ นี่เลยครับตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่10ตุลาคม
ค่ะ
ใช่แล้ว
นี้
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ป้อมครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาช็อปผ้าปูที่นอนวาเนซ่า1แถม1กันนะคะและเดี๋ยวไปเที่ยวทั่วไทยกับไทซ่าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
โปรดีมากๆเลยครับให้รีบโทรเลยนะฮะ1440ครับ
ค่ะส่วนตอนนี้นะคะไปชมเลยค่ะกับความสวยของนาข้าวสีชมพูที่จังหวัดตรังค่ะและไปติดตามความคืบหน้าของโครงการดีๆของช่อง3กันด้วยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้ปักหมุดจุดเช็คอินแรก พาไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ จนได้รับการขนานนามว่ากุยบุรีซาฟารีเมืองไทยนั่นเอง นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติที่อยากชมสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด ทางชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สัตว์ป่ากุยบุรี เขาจัดกิจกรรมชมสัตว์ป่า พานักท่องเที่ยวเข้าไปยังจุดชมสัตว์ป่าถึง 4 จุด โดยในช่วงนี้จะพบกับฝูงช้างป่า วัวแดงและฝูงกระทิงจำนวนมาก ใครสนใจติดต่อไปได้ที่ชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สัตว์ป่ากุยบุรี ตามไปเช็คอินกันนะคะ ลงใต้ไปกันต่อที่จังหวัดตรัง พาคุณผู้ชมไปเช็คอินกันที่นาข้าวสีชมพู แห่งแรกและแห่งเดียวของอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ นาข้าวสีชมพูของพี่สนอง เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ตั้งใจเปลี่ยนพื้นที่นาปี ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้การทำนาข้าวสีชมพู ซึ่งตอนนี้กำลังแตกกอชูช่อ และบางต้นก็เริ่มออกรวงกลายเป็นนาข้าวสีชมพูสวยงามเต็มพื้นที่ นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้มาชมนาข้าวสีชมพูที่แปลกตาไม่เหมือนใคร ยังมีของเก่าเก็บอายุเกือบ100 ปีให้ได้ชมกันอีกด้วย ที่นี่เปิดให้ชมฟรีมาได้ทุกวัน ส่วนใครสนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือต้นข้าว ก็ติดต่อไปได้นะคะ ไปกันต่อที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ใครที่กำลังเหนื่อยล้าอยากพักผ่อน พาไปผ่อนคลายแบบฟินๆ กันที่นิชาสปาปลาตอดเท้า แห่งแรกในจังหวัดอุทัยธานีค่ะ สปาปลากลางสวนปาล์มในบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย ที่ตอนนี้คนในพื้นที่นิยมมานั่งแช่เท้า ในบ่อสปาให้ฝูงปลาตัวเล็กตัวใหญ่ตอดเท้าแบบนี้ค่ะ รับรองว่าฟินแน่นอน ใครอยากมานั่งสปาปลากลางธรรมชาติแบบนี้ มากันได้ทุกวัน ส่วนค่าบริการเพียงคนละ 40 บาทเท่านั้น นั่งชิวๆได้ทั้งวันแบบไม่จำกัดเวลาเลยแหละค่ะ ตามมาเที่ยวกันนะคะ ปิดท้ายวันนี้ไปกับความคืบหน้าของกิจกรรมดีๆของช่อง 3 กับโครงการล้านพลังแต้มสีเติมฝันให้น้องโรงเรียนตชด.ที่ให้คุณผู้ชมจากทั่วประเทศรวมบริจาคบรรจุภัณฑ์อาหารใช้แล้ว ที่เป็นพลาสติก PP สัญลักษณ์หมายเลข 5 เพื่อนำมารีไซเคิลเป็นกล่องบรรจุชุดสีน้ำ ซึ่งตอนนี้มีคุณผู้ชมจากทั่วประเทศ รวมส่งเข้ามาเป็นจำนวนมาก และได้ถูกส่งต่อไปยังบริษัท Eco Blue และ SMC Polymer เพื่อนำมารีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติก PP ก่อนจะนำไปผลิตเป็นกล่องบรรจุชุดสีน้ำต่อไป และสำหรับใครที่สนใจ ร่วมบริจาคได้ที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ
และตอนนี้ครับพี่ๆข่าวสามสีมารอแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีข่าวอะไรบ้างครับวันนี้
โอ้ยต้องพูดถึงเลยกับน้องกราฟคณาวุฒินะคะ ที่เป็น brand ambassador ของกุชชี่ไปเฉิดฉายที่มิลานแฟชั่นวีคกระทบไหล่แบบคนดังเยอะมากรอติดตามเลย
อืม
ได้เลยค่ะ
รอได้เลยครับข่าวสามสีนะครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บผ่าซ่าสวัสดีครับ
แซ่บพาซ่าส์